กองหนังสือเรียนเหล่านี้ สุธิวิทย์ สร้อยสุวรรณ หรือน้องต้า เตรียมส่งต่อให้กับรุ่นน้องโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาหลังการสอบแอดมิชชั่นเสร็จสิ้น และประกาศผลเป็นที่เรียบร้อย น้องต้าได้อาศัยหนังสือเหล่านี้เป็นแหล่งความรู้เพิ่มเติม ไม่เน้นการเรียนกวดวิชา แต่อาศัยการอ่านทบทวนแล้วทำความเข้าใจบทเรียน
ถ้าเกิดพอเรียนจบปุ๊บไม่เข้าใจก็จะรีบถาม อาจารย์ทันทีว่าเออมันตรงนี้มันเป็นยังไงเหรอครับอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือจะพยายามทำให้ คือพยายามจะให้เข้าใจบทเรียนให้เร็วที่สุด ครับแทนที่จะปล่อยค้างคาจนถึงวันสอบแล้วก็ พอพอตอนสอบแล้วก็สงสัยในสิ่งที่ตัวเองยังสงสัยตั้งแต่เรียน ก็คือจะทบทวนอยู่ตลอดเวลาครับ
น้องต้าเล่าให้ทีมข่าวฟังว่า เขาใช้ชีวิตไม่แตกต่างจากเด็กวัยรุ่นทั่วไป เที่ยวเล่นกับเพื่อน อ่านหนังสือ ดูหนัง ฟังเพลง เขามักจะเลือกทำในสิ่งที่ตนเองมีความสุข เช่นเดียวกับการตัดสินใจสอบเข้าเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายใหม่ เพื่อเลือกเรียนแผนศิลป์ฝรั่งเศสแทนแผนการเรียนวิทย์คณิตที่เรียนมาแล้วหนึ่งปี น้องต้ามองว่าการได้เรียนในสิ่งที่ตนเองสนุกและมีความสุข อาจเป็นปัจจัยที่ทำให้ผลการเรียนออกมาดี
พอสอบใหม่มาเรียนสายศิลป์รู้สึกเลยว่า มันมันโล่งกว่า ตอนที่ตัวเองเรียนสายวิทย์เยอะมาก แล้วก็เป็นการเรียนที่รู้สึกมีความสุขผมเรียนเพราะว่าอยากเรียนเรียนเพราะว่าต้องการความรู้ คือคือไม่ได้หยุดที่ว่า เรียนเรียนเสร็จเอาไปสอบอันนี้ไม่ใช่ครับคือมันทุกอย่างที่ที่เราเรียนก็คือทุกอย่างที่เราต้องการ ความรู้ถ้าเกิดเราไม่ต้องการความรู้นั่นไม่คือนั่นไม่ถือว่าเป็นการเรียน
น้องต้าเลือกเข้าศึกษาต่อในคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพราะมองว่าจะสามารถนำความรู้ที่มีมาใช้ประโยชน์ต่อประเทศชาติได้ แม้การทำคะแนนได้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศในการสอบแอดมิชชั่น จะนำความภาคภูมิใจสู่ครอบครัว เพื่อนฝูง สถาบันการศึกษา แต่เขาไม่อยากให้คนอื่นๆมองเพียงเรื่องของการเป็นที่หนึ่งเพียงอย่างเดียว
ถ้าเขาได้ได้ทำความฝันของตัวเองให้เป็นความจริงก็คิดว่า เขาเขาก็คือที่หนึ่ง admission เหมือนกับผมเหมือนกัน คือผมไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าผมได้ที่หนึ่ง admission เพราะว่าเพียงผมได้คะแนนดีกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยครับคือเรื่องคะแนนมันไม่ใช่เรื่องที่สำคัญนอกมากมากกว่าการที่ทำในสิ่งที่ตนเองรักหรือว่าตนเองชอบอะครับ
การเข้าศึกษาต่อในรั้วมหาวิทยาลัยเป็นเพียงอีกก้าวหนึ่งของชีวิตที่จะได้เรียนรู้โลกในมุมใหม่ ในตอนนี้น้องต้าตัดสินใจไปเรียนต่อที่ประเทศฝรั่งเศส ตามที่ได้ทุนจากกระทรวงการต่างประเทศ ไปศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีและปริญญาโท เพื่อค้นหาคำตอบในเส้นทางนักการทูตในอนาคต อย่างที่เขาเชื่อว่าทุกสิ่งในชีวิตคือการเรียนรู้ เอกรักษ์นามวงศาถ่ายภาพ สุภาพันธ์ยุบรำข่าวททบห้า รายงาน